แล้วเวลาจะต่อยเราก็คือแบบว่า ยังไงอะ เดี๋ยว หลังมือฉันได้เชิงเทียนมาทำไงดีอะปึ๊บโอเคโอเคฟาดฟาดซ้อมฟาดก่อนซ้อมฟาด
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raven Shy กดติดตามให้ด้วยดิ
และสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Half Sword นะครับผม เกมนี้เป็นเกมเออฟันดาบนะครับ ที่จะทำให้คุณได้เห็นเลยว่ามนุษย์เรานั้นเปราะบางเพียงใด ตัวนี้เป็นตัว demo นะครับ ทุกคนสามารถไปโหลดฟรีมาได้นะไป อยากกันนั้นก็นี้เลย อ๋อ อันนี้เป็นแบบสอนเล่นเนาะวิธีเล่นนะครับ <laughs> คือ คือถ้าเราเกิดกดคลิกซ้ายค้างไว้ใช่ปะเราจะยกมือขึ้นมาเว้ย แล้วเวลาเราต่อยมันอะคือเราต้องสะบัดเมาส์งี้ <laughs> คือถ้าเรากดสองมันก็จะอ๋อถ้ากดสองอันจะเป็นแบบตั้งการ์ด แต่ก็แบบเอ้ยจดดิตัวนี้ แล้วเวลาจะต่อยเราก็คือแบบว่า ยังไงอะ <laughs> เดี๋ยว หลังมือฮึบเอ้ยนี่นะ นี่ นี่โอ้โหยอุ้ยเมื่อย ตายเชิบเชิบเชิบนี่แน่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  อ๋อยิ่งออกแรงเยอะแล้วหน้ามืดว่ะ ออกแรงเยอะไม่ได้อีกกดชิปเพื่อเดินเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเนาะมีสองโหมดเราเอาโหมดเรานวมดีกว่าว่ะเราน่าจะเป็นสายต่อยได้อยู่ มาเอ้ยหวัดดีโอ้ยไอ้แห้งเบอร์หนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยอุ้ยเจ้าตาการ อย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยหูยมันต่อย นี่นี่นะนี่อืออือ อือนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ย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 ฉันถนัดใช้หลังมือเว้ย เอ้ยโอ้ย ยากว่ะเอ้ย หลังมือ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 อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะโอ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยมันต่อยมันต่อยไอ้นี่เราอ่ะปอด เดี๋ยวก่อนใช้งานก่อนใช้งานใช้งานก่อน ตบเอ้ย โอ้ยโอ้ยหุยมันจิก อย่าจิกที่วะกรรมการอือนี่แน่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 หมัดรัว แกเจอแน่ หมัดรัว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  เอ้ยไปเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชกเต็มเต็ม เฮ้ยง้างง้างง้างอือ โอ้ยเอ้ยมันลุ้นวะมันลุ้นอือ เอ้ยเอ้ยหมัดรัวนี่นะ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  นี่แน่นี่แน่ตายสิตายสิโอ้ยโอ้ยเหนื่อย ทำไมไม่ตายสักทีวะ อุ้ยโอ้โหนี่แน่เราเตะเราเตะได้ อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืออืออือชกหน้าโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บดิเจ็บเจ็บอืออือ เตะโอ้ยอืออือ แกจะไปไหนอืออือแกจะไปไหนแวได้เอ้ย หน้ามันหน้ามันยู่แล้วหน้ามันยู่หมดแล้วเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่อือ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 อุ้ยมันโดน โอ้ย โอ้ย พอแล้วคลิปเดียวพอแล้วเหนื่อย อะไรแกบ่นอะไรฮะ นี่บ่นเนาะบ่นเนาะบ่นเนาะ บ่นอะไร หืมหืมหืมอุ้ยโหมดนี้ได้สอง point เหรอถ้าชนะได้ rank up เหมือนจะเป็นโหมดแบบ Battle Royale ป่ะไปหยิบอาวุธ เฮ้ย เฮ้ยเอาอะไรอะเอานี่แล้วกัน กดหยิบไงวะ กดหยิบกดหยิบ อ๋อกด E เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสู้กันไปก่อน โอเคโอเคได้แล้ว ฉัน <laughs> ฉันได้เชิงเทียนมาทำไงดีอะปึ๊บโอเคโอเคฟาดฟาดซ้อมฟาดก่อนซ้อมฟาดเราต้องรอรัดรอรัดอุ๊ยคนนั้นไอคนนั้นแดงมาก อืม นี่แน่ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อื้อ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  อื้อ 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 ตายแล้วหนึ่ง อื้อ อื้อ อื้อตายแล้วสอง เว้ยเว้ย อย่านะเว้ย อื้อ อื้อนี่นะตี อื้อนี่นี่นี่เป็นไงตายได้ไหม ตายได้ไหมเราชนะไอ้พวกออนแอร์ ยังยังไม่ล้มอีกเหรอ ยังไม่ล้มอีกเหรอฮะยังไม่ล้มอีกไง Great Champion ได้เลยฉันพอจะเป็นแชมป์แล้ว เอ้าเดี๋ยวแล้วอาวุธฉันนะเอ้า นี่อะไรอะเก็บมาก่อน อือเตะขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บอาวุธก่อนนี่อะไรวะไม้เสียบลูกชิ้นหรือไงเนี่ยอ๋อ ครีมเขาเรียกว่าอะไรอะประแจเหรอ เออนี่เนี่ยเออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเราหลบเราต้องหลบเราต้องหลบขวานเออนี่เตะฉันเตะ เออ เออเออ ใครจะไปสู้ได้อ่ะอาวุธอาวุธอาวุธมันครบมือมากเราเริ่มเราเล่นแบบแบบมีอุปกรณ์หน่อยไหมเออนี่ให้มันดูแบบชาวนาชาวไร่หน่อย สู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งได้เลย คราวนี้แหละ อือ ฮึบนี่เจ็บไหมล่ะนี่มือมือแกเป็นมือฉันแล้วพวกเอามานี่เอามือแกมานี่ อือเฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะเว้ย อุ้ยมันเอาคืนไม่ได้มันเอามือคืนไป นี่เดี๋ยวเธอเข้ามาดีวะอืออือ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะเออเอออุ้ยอุ้ยกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ฉันกดอะไรครับเออ ตั้งการ์ดนี่ฉันมีการ์ดฉันมีการ์ดเว้ยไอ้จ้วกนี่เนี่ยจิ้มจิ้มด้านข้าง จิ้มแบบด้านข้างเออนี่ฉันควงนี่โอ้ยฉันควงเอาไม้ควงที่คอนี่กันแล้วเตะจังหวะนี้เตะเตะแล้วแทง ตีตีตีเอาก็ได้ไม่จิ้มแล้วเฮ้ยกวาดพื้นกวาดพื้น ตาย เฮ้ย อย่าร้อง เงียบปากสิ เงียบปาก เงียบ เออ อีอีอีเงียบ จะบอกให้แกเงียบ แอะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ไว้คราวหน้าก็ได้พวก ร้องไปก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อน โอ้ย ดูมัน ดูมัน เราแอบเตะมันดีกว่า นี่ไง <laughs> ตายแล้ว ตายแล้วหนึ่ง เอ้า เรามีมีดอยู่แล้วเหรอ เดี๋ยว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  ขอมีดหน่อย ฉันจะเอามีด ฉันไม่ได้จะเอาแก ดูดิ เออ มานี่ เกะกะ มีดฉันมา เฮ้ย คนนี้เจ็บแล้ว นี่ ฮึ ชึบ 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 เฉือน แล้วผมเฉือน ผมตวัด ผมตวัดมือขนาดไหน โอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นพวก ฉันคงไม่สู้นายด้วยเทียน ไอ้นี่แหละ น่าจะพอใช้งานได้ เฮ้ย สองคนนี้มันสู้กันด้วยหมัด งั้นเรารีบไปเก็บ อื้อ อุ้ย หุย หัวแอะ โอเคทุกคน ผมว่าผมไม่ไหว ผมไม่ไหวกับมันจริง ใครที่อยากจะท้าทายเจ้าแชมเปี้ยนก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ เกมชื่อ Half Sword นะครับผม ไปโหลดเลยใน Steam เป็นช่วง demo อยู่นะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไร อย่าลืมมารอดูกันนะครับผม บ๊ายบาย ไปก่อนละ See you later ครับ นี่คือบทลงโทษ ที่แกทำให้ฉันแพ้ คือการโดนตัดโจ้ย นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ย